โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมเองนะครับ ดังลูเมียคนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือมาเล่นไอรี่ไอไอรี่ไอรินะครับ ในตำแหน่งของ jungle นะครับ เอ้ยไม่ใช่ jungle offlane นะครับ นะ ก็วันนี้ไม่ได้มาป่านะครับ มา offlane นะครับผมสำหรับทางของไอริ นะครับจะมาดูกันว่าไอริเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แล้วเกมนี้ก็จะออกเป็นดาบแดงสามอันนะครับ เราเล่นสองอันก็พอนะครับผมนะ เราเจอกับเวเลสนะครับผมนะ ก็ ชิ้นแรกก็น่าจะต้องเป็นรองเท้าแล้วก็เป็นตัดเลือดนะครับผมไปไงโดนไปหนึ่งทีไอ้ซาดนะครับ ถ้าถามว่าเราเจอกับเวเลสเนี่ยไหวไหมก็ต้องบอกเลยว่าไม่ไหวนะครับ ต้นเกมไอ้สัตว์นะครับ ก็ ไอริเนี่ยต้นเกมมีเป็น damage ที่ยังไม่ค่อยแรงมากนะครับ ถ้าไอริมีของเนี่ยก็จะ โอ้โหแบบบวกได้เลยอะแบบ the big boss นะครับผมไอ้สัตว์สักทีได้ไอเวเลสอืม skill ไปหนึ่งที แดดไปหนึ่งทีนะครับ นะ โอ้โหไอ้นี่ สวยมวย กลับมา เกือบล้านละกูนะครับนะ อ๋อมันเป็นการล่อให้มวยมาฆ่านะครับผมเราไม่ได้โดนกดแต่อย่างใดนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับทาโคไอรีนะครับ เอาไปลองใช้ดูนะครับ แกล้งแบบแกล้งแพ้นะครับ แต่จริงๆแล้วให้ศัตรูโดนกูโดนเพื่อนกูฆ่านะครับผมนะ เป็นสูตรแบบใหม่นะครับ โอเคแล้วก็ฟาร์มไปนะครับผม skill เป็นหนึ่งทีไม่โดนไอ้ฟาดนะครับตอนนี้ได้เตะแล้วนะครับผมนะไอ้ฟาดล่างยับจังเว้ย อาร์ติมิกสเต็ปตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปั๊บตีหนึ่งทีเป็นไงตีหนึ่งที โดนกูไปหนึ่งทีนะครับผมล่างแม่งโดนโคตรยับเลยไอ้ฟาดกูคงจะชนะแหละไอ้เวนนะครับนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับเรายังแบกได้นะครับหลังเกม skill ไปหนึ่งทีนะครับผมจังหวะนี้ skill สองไปหนึ่งทีครับแบ็กแมนมาครับผมจังหวะนี้ flicker นี่เป็นหนึ่งทีครับเรียบร้อยครับผมเขาเรียกว่า แผนล่อซื้อนะครับให้เพื่อนได้ kill นะครับผมโอเคตอนนี้มา ฟาร์มกลางนะครับผมนะไอรีก็พยายามหาเงินให้เร็วๆนะครับมันจะได้มี item ในการสู้ศัตรูนะ ถ้ามันไม่มีค่อยมี item เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับผมนะสำหรับทางของไอรีนะครับชิ้นชิ้นที่สามจะออกเป็นโอนีอาร์มนะครับผมชอบโอนีอาร์มก่อนนะผมรู้สึกว่าโอนีอาร์มเนี่ยมันถูกกว่าดาบแดงนะครับผมก็เลย ชอบออกนะครับอืมไอ้สัตว์อ่าแบ็กแมนมาเฮ้ยนะครับผม ตอนนี้ไม่ลงกลเรานะครับผมนะสำหรับทางของตัวอะไรวะนะครับ flicker เป็นหนึ่งทีเรียบร้อยเป็นไง เขาเรียกว่าซี flicker แบบทีเพรอนะครับนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคเอาบนก่อนละกันนะครับ ให้เราได้เปรียบมากขึ้นนะครับโอเค ต่อไปออกเป็นโอนิวอาร์มนะครับอย่างที่เคยบอกกันไว้นะครับผมนะ แล้วก็น่าจะออกเป็นดาบแดงสองเล่มนะครับทำให้เรานั้นล่างนะครับนะ โอเค จังหวะนี้นะผมนะสำหรับรูพลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ละกันนะครับเพราะก็เป็นความคิดในส่วนตัวนะครับอาจผิดพลาดกันไหนขออภัยด้วยนะครับสกิลไปเออนะครับอีกทีนี้ก็เลย ไวโอเลตไปไหนครับไวโอเลตกลับมาปั๊บเฮ้ยอารัมไม่งั้นน่าได้แล้วโหอารัมมาลัดกูไอ้ฟาดมึงก็เป็นแค่ support มึงก็อยู่นิ่งๆเนาะ อืมจะตีซะหน่อยนะครับเดี๋ยวเอาล่างเลยละกันนะครับ ปั๊บโอเคนะครับ โอเคได้ล่างแล้วนะครับ นะ จังหวะนี้นะครับผม skill เรียบร้อย ไม่ได้ลาดนะครับนะเขาเรียกว่าช่วยเติม damage นะครับ damage มันขาดนะครับผมนะ เพราะว่าเกมนี้น่าจะนานนะครับน่าจะตัดเยอะอยู่นะครับผมอ่าเฮียลิงหายนะครับ โอเค นะครับตอนนี้เราจัดไปสามตัวนะครับแต่ส่วน assist ไปห้านะครับ assist โคตรเยอะเลยนะครับผมนะสำหรับทางของไอรินะครับไอริก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะเวลาต้นเกมเนี่ยเพราะว่า damage มันค่อนข้างน้อยนะครับผมนะสำหรับไอริโอเคได้โอนิอาร์มแล้วต่อไปเป็นดาบแดงนะครับนะ ก็ดาบแดงเสร็จต่อไปก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับว่าจะออกอะไรนะครับแต่เกมนี้เน้น damage ดีกว่าไอ้ซัดมาดิครับทุบไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับผมนะ ตอนนี้ผมเน้นเป็น damage ด้วยกันนะครับเพราะว่าผมน่าจะแรงอยู่นะ ก็จะออกเป็นดาบแดงคูณสองเลยละกันนะครับ โอเคผมนะ skill ไปเฮ้ยเฮียติดกำแพงไม่งั้นกูไส้มึงและไม่นะครับ อาร์เรเซอร์ skill ไปเออนะครับ เหมือนจะเจอในส่วนของโทโร่นะโทโร่ก็เป็นตัวที่ถึกเอาเรื่องอยู่นะครับ อืม ulti หนึ่ง step skill สองปั๊บ ไปแล้วจ้านะครับผมนะโหเองป้อมมันค้ำกะลาหัวไม่งั้นผมจะเข้าไปในป้อมแล้วนะครับ นะครับผมนะแต่เราตีไปแล้วเนี่ยไม่ควรนะครับไม่ควรห้าวนะไอรีก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะพึ่ง ulti พอสมควรนะครับ นะครับผม สำหรับพลังแฝงนี้ ก็แล้วแต่คนนะแต่ผมจะเอาพลังแฝงนี้ไปนะครับที่เวลาเราใช้ skill ปุ๊บมันจะระเบิดนะครับ มาแล้วครับผมนะวาลิวกูกด ulti ไปนะครับโดนเฮียอะไรมั้งเนี่ยนะครับผมไม่น่าจะไม่น่าจะโดนนะ ปั๊บ โอ้ยเราแรงนะโอ้แต่เราแรงแต่ก็ ปิด damage ไม่ได้นะครับผมเออเฮียเฮีย ulti หนึ่ง step ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ทีนึงโอ้โห damage ไม่พอนะครับผมนะ ไม่งั้นเราเสร็จเรานะครับผมนะ สำหรับทางของไอรินะครับนะก็ไม่ควรออกเจาะนะครับเพราะไอริมันเป็น true damage นะครับควรออกเป็น damage นะแต่เมื่อก่อนนะผมก็เข้าใจผิดอยู่นะครับก็ไปออกเจาะเกาะไอเวนนะครับก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ ออกเป็นในส่วนของ damage ให้แรงๆไปเลยนะครับ ulti หนึ่ง step นะครับปั๊บปั๊บโตโร่กูก็เอาวะไอ้สัตว์ ทีนึง โอ้ย skill cooldown นะผมนะ อืมนะครับ สำหรับทางของไอรินะครับผมนะก็เป็นตัวล่างเกมที่ค่อนข้างโหดเลยนะครับ อยู่ผมเพิ่งเคยเห็นท่า warp นะมันเป็นยังไงวะ ไม่อลังการเท่าไหร่นะน่าจะมีแบบมังกรโผล่เข้ามาอะไรเงี้ยนะครับ โอเคมาเอา Dark Slayer นะครับทำให้ทีมกูเล่นง่ายขึ้นบ้างนะครับนะถ้าเราจับไปหกตัวนะครับผมตายศูนย์ assist ไปสิบนะครับ assist โคตรเยอะเลยสัตว์โอเคเราไปซ้อนก่อนนะครับผมนะ skill ไปนิดหนึ่งทีนะครับ โอเค skill ไปหนึ่งทีนะครับผมแบ็คแมนกูเข้าไปนะครับผมจังหวะนี้โอ้ยโหเรา skill สองทีเดียวหายไปเลยนะครับผมนะยังไม่ทันได้กด ulti เลยนะผมนะสำหรับทางของเวเลสนะครับนะ ร่างเกมเนี่ยเราก็สู้เวเลสได้สบายสบายนะครับแต่ต้นเกมก็ อ่อยๆพร้อมๆไปก่อนนะครับผมนะ skill ไปหนึ่งทีนะครับ เอ้ยดันนะเนี่ยดันไปเอ้า เกินโอ้โหเกมกระจอกนะครับ ไอ้เหี้ยนั่นมันล็อกผมนะ skill ulti ปั๊บหู เมื่อกี้เท่าไหร่นะพันแปดปะ โหโคตรแรงเลยนะครับผมนะต้องบอกเลย damage ข่าวนะครับ อืมพันสี่ปั๊บพันเท่าไหร่วะโอ้โหมองไม่ทันวะแต่สามทีหายไปกับน้ำนะครับผมนะสภาของเวเลสนะครับเวเลสเป็นตัวสู้เราไม่ได้อยู่แล้วนะครับเราเนี่ยเป็นตัวที่ร่างเกมที่ค่อนข้างที่จะโหดมากนะครับผมนะสำหรับทางของไอรินะครับ โอเค นะครับผมเดี๋ยวผมเรียกเข้าร่วมก่อนนะกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ไปสิบเก้านาทีแล้วนะครับผมนะก็อาจจะตัดเยอะหน่อยนะขออภัยด้วยนะครับนะเกมแม่งตึงจริงนะครับ โอเคนะครับผมแค่กูเคลียร์ creep กูก็จะตายแล้วนะครับ ลาวิวนะครับผม ulti โดนไปหนึ่งทีนะครับ flicker ไปหนึ่งทีก็ ulti นะครับเรียบร้อยสองทีพอนะครับผมนะ สองทีพอนะครับผมสำหรับทางของตัวอะไรวะเมื่อกี้ที่กูยิที่กูฆ่ามันนะครับ โอเคนะครับ ได้ไหมเรียบร้อยพันสี่นะครับแต่ไม่ใช่เราไม่ได้ฆ่านะครับผมนะทำใจไปก่อนนะครับเอ้ยได้ฆ่านี่ว่า นะครับผมปั๊บ นะครับผม พันแปดนะสำหรับไอริเมื่อกี้นะครับ เวเลสสักทีได้สัตว์ ปั๊บพันแปด skill คอริเคนเรียบร้อยนะครับนะ ตอนนี้จับไปสิบสองตายหนึ่ง assist ไปสิบสองเหมือนกันนะครับ โอเค ใกล้จบแล้วมั้งเนี่ย จบได้เลยนะเฮ้ยไอ้เหี้ย สกิลโอเคทันอยู่นะครับปั๊บโอเคอุ้ย ไปแล้วจู้อยู่ไม่ได้แล้วไอ้เวนนะครับเดี๋ยวกลับก่อนนะครับผมนะ โอเคครับผมจังหวะนี้เราจะขับไป assassin ทุบไปหนึ่งทีพันสี่ครับเรียบร้อยครับผม ปั๊บเรียบร้อยพันแปดนะครับนะ สองทีเท่านั้นไวโอเลตถึงกับนอนร้องไห้นะครับเอ้ยฟาด โอ้กูซ่าเน้นเคลียร์ creep มึงก็มากันได้โอ้โหโอ้โห ulti ไปก่อนครับ จังหวะนี้ skill ให้คัดเอาเฮียหลบได้อีกเพื่อนเพื่อน ปั๊บนี่เรามีเรามีหมัดนะครับผมนะ โอ้เพื่อนกูตายโอ้โหหมดเรียบร้อยหมดตีนะครับ ว่าลำเข้าว่ะ จังหวะนี้เราเราร้อนตีสักหน่อยแล้วกันนะครับ skill สองไปนะครับไม่โดนอีกแล้วไอ้สัตว์ ร้อนตีนะผมเราน่าจะบุกได้ปั๊บ ulti หนึ่งเซฟทุบหนึ่งสองเรียบร้อยนะครับนะ ไอริเนี่ยเป็นตัวที่พึ่ง ulti พอสมควรนะครับเพราะว่า combo มันต้องใช้กับ ulti นะ แล้วก็ skill สองนะครับ เมื่อ โอ้โหไวโอเลตไอ้ฟาด โอเคนะผมนะ ปั๊บ ทุบ ทุบอีกทีทีเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมจับไปสิบเจ็ดตัวนะครับผมตายสอง assist ไปสิบสองนะครับนะสำหรับทางของไอรินะครับเกมนี้ก็นานชิบหายเลยนะครับรอบไปยี่สิบหกนาทีนะครับผมนะ ก็ถ้าผมตัดวกไปวนมาขออภัยด้วยนะครับผมนะสำหรับทางของไอรินะครับ patch นี้ skill ไปปั๊บ ตุ้ยเอ้ยเฮ้ย หูโคตรแรง flicker กันเลยทีเดียวไอ้ฟาดครับ skill ก่อนนะครับ เฮ้ย ปุ๊บ เฮ้ยกูโดนอะไรก็จะตายหมดเลยอ่ะไอ้ที่ผมโดนอะไรก็จะตายห้าตายหกหมดนะครับตอนนี้ผม ขายก็เกิดแล้วออกไอ้ที่นี่มานะครับน่าจะจบบ้านได้นะ ulti หนึ่งเซฟทุบหนึ่งทีทุบไปหนึ่งทีปั๊บ กดโล่ไปตีป้อมเลยละกันนะครับ พอละนะครับผมนานแหละนะครับผมนะโหฆ่ากันยับฆ่ากันเยอะเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้โอเคนะครับผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับแล้วเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณมากครับ